คุณเป็นอีกคนใช่ไหมครับที่อยากทำ Facebook Live ให้ดูสวยแบบมืออาชีพเหมือนที่เขาทำกันอยู่ในทั่วโลกในเวลานี้แต่คุณรู้ไหมครับว่าคนที่ทำ Facebook Live ให้ดูมืออาชีพเนี่ยไม่ใช่ทุกคนครับเพื่อนๆครับขอกล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับเพื่อนที่ผมได้เชิญเข้ากลุ่มล่าสุดนะครับที่เป็นการ reunion ของ Focus Your Brand เลยก็ว่าได้นะครับจากต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยครบแปดเดือนแล้วนะครับเป็นตัวเลขที่สวยมากเลขแปดนะครับ ก็ Video Content Marketing by เอฟ วาย บี นะครับเป็น knowledge sharing นะครับในเรื่องของ Video Content แล้วก็ความรู้จากการที่เรามาแบ่งปันประสบการณ์ในการทำ Mini Production ง่ายๆด้วยสมาร์ทโฟนนะครับไม่ว่าค่ายไหนนะครับ iOS Android นะครับแต่ละยี่ห้อยี่ห้อในตอนนี้การถ่ายรูปกลายเป็นเรื่องอันดับหนึ่งในการนำเสนอของการทำการตลาดของโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ดูเดือดขึ้นทุกวันทุกวันนะครับใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนถ่ายรูปเนี่ย ภาพออกมาเนี่ยแทบจะ แทบจะ ไม่อยากซื้อกล้องกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็นะครับนั่นคือมาตรฐานในระดับหนึ่งนะครับแต่เราไม่ได้พูดถึงระดับมืออาชีพหรือการทำงานโฆษณาซึ่งต้องใช้คุณภาพที่สูงขึ้นไปอีกมาตรฐานที่สูงขึ้นไปอีกแล้วก็ประสบการณ์ความสามารถของผู้ ที่เป็นตากล้องนะครับหรือคนที่เป็นคนที่ถ่าย สูงมากขึ้น อัตราค่าจ้างก็สูงกันไปตามประสบการณ์นะครับตามเครื่องไม้เครื่องมือของอุปกรณ์นะครับโอเคกลับมานะครับ Mini Production ง่ายๆทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ง่ายๆด้วยตัวคุณเองวันนี้นะครับผมอยากจะมานำเสนอในเรื่องเกี่ยวกับการเลือกใช้อุปกรณ์ ที่น้อยชิ้นที่สุดแล้วได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ มีอะไรบ้างวันนี้ไปดูกันเลยครับครับสิ่งแรกที่อยากจะคุยก็คือว่า วันนี้ผมบันทึกเทปตอนห้าโมงนะครับแล้วก็เซตขาตั้งเซตไฟนะครับแล้วก็เซตมุมห้องทำงานมุมหนึ่งนะครับก็รกเล็กน้อยนะครับคือห้องทำงานจริงๆนะครับห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ครับทำงานบ้าง ถ่ายภาพบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่คือสิ่งแรกที่ต้องทำครับเตรียมสถานที่ในกรณีเราถ่าย indoor นะครับหรือว่าในสตูดิโอนะครับความรู้ที่ต้องมีเพิ่มขึ้นในการทำงานในสตูดิโอคือการจัดไฟ นะครับแล้วก็การเลือกมุมเลือกตำแหน่งของการตั้งกล้องให้ดูสวยงามที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่คุยกันไว้แล้วในเวิร์กช็อปว่าเราลงทุนซื้อของได้ตามกำลังทรัพย์ ตาม ความ ต้องการในผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับก็จะมีตัวอย่างง่ายๆอย่างที่ผมเคยซื้อนะครับอันนี้ขาตั้งเล็กๆเคยใช้กันไหมครับ ซื้อที่งาน Photo Fair นะครับปัจจุบันก็พังไปที่เรียบร้อยแล้ว อันที่อันนี้ก็จะเป็น ไม้เซลฟี่ ใครยังไม่มีบ้างใครมีแล้วนะครับใครมีกี่อันบ้างอันนี้ไม่รู้จะอันที่เท่าไหร่ของผมแล้วนะครับก็พังไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ไปเป็นที่ ชี้ในกระดานแทนนะครับล่าสุดที่ผมใช้แล้วก็แนะนำไปกับนักเรียนรุ่นที่แล้วก็คือตัวนี้ครับ ขาตั้งที่เป็น tripod mini นะครับใส่สมาร์ทโฟน เราก็จะใส่แกนตรงนี้นะครับติดสมาร์ทโฟนซึ่งอันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับข้อดีมันคือสามารถจะปรับแล้วก็ถ่ายเป็นเหมือนกับถือเหมือนปืนเลยครับภาพก็จะนิ่งได้มุมที่แปลกแตกต่างไปแล้วก็ทำให้เราเบาในการจับสมาร์ทโฟนเพราะว่ากันจะหล่นแต่อันนี้ก็สำหรับผมก็พังไปที่เรียบร้อยแล้วครับล่าสุดผมเลือกใช้ tripod สองรุ่นนะครับรุ่นแรกก็คือตัวนี้ครับเป็น Spider ซึ่งถ้าเพื่อนเห็นคลิปล่าสุดที่ผมทำผมก็จะใช้ตัวนี้เกี่ยวนะครับ แล้วก็ถ่าย ก็เลือกมุมที่ไหนก็แล้วแต่ก็วันนั้นถ่าย outdoor นะครับถ่ายที่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้คิดค่าเช่าสถานที่แล้วก็ไม่ไม่ได้ ห้ามไม่ให้ถ่ายนะครับก็โชคดีคือเราใช้สมาร์ทโฟนในการถ่ายทำนะครับ อีกอันที่ผมใช้อยู่ก็เดี๋ยวนี้ใช้น้อยลงไปแล้วแต่ก็ต้องบอกว่าได้ประโยชน์มากคือเป็นไม้เซลฟี่ที่เบาครับยี่ห้อ Remax นะครับแล้วก็เป็นไม้เซลฟี่ในท้องตลาดที่ผมเพิ่งเห็นนะครับว่ามียี่ห้อเดียวที่มีกระจก mirror ตรงนี้ข้อดีก็คือว่ามันสามารถหมุนได้ด้วยครับ เห็นไหมครับแล้วเราก็สามารถตั้งกล้องเพื่อจะถ่ายเซลฟี่ตัวเองแบบใช้กล้องหลังได้นะครับยืดไม้ไปถ่ายจากกล้องหลังก็ได้กล้องหลังดีกว่ากล้องหน้าถูกไหมเรื่องที่สองสำหรับวันนี้ครับก็คือเรื่องของสายเพิ่มความยาวครับนี่ครับ แนะนำนะครับไมค์เหน็บเสื้อที่ใช้กับสมาร์ทโฟนประโยชน์ไม่ได้มีแค่การบันทึกถ่ายวิดีโอแบบที่เห็นอยู่นะครับประโยชน์ยังสามารถไว้อัดบันทึกเสียงในห้องเลคเชอร์สำหรับนักศึกษาแล้วก็การเข้าประชุมสัมมนาหลายๆที่ที่เขาอนุญาตให้เราหรือเขาไม่อนุญาตแต่เราก็อัดนะครับเพื่อมาฟังส่วนตัวไม่ได้เผยแพร่นะครับเสียงจะชัดใสแล้วก็ เอามาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในห้องสัมมนาห้องประชุมหรือว่าห้องเลคเชอร์ได้เป็นอย่างดีครับ แต่การแนะนำในการซื้อสายไมค์นะครับมันความยาวแค่เมตรกว่าเท่านั้นเองเราควรจะซื้อสายต่ออะแดปเตอร์ด้วยทุกครั้งครับเพราะว่าเราไม่รู้เราจะเอาสมาร์ทโฟนไปทำ mini production อีกในเรื่องอะไรหรือเปล่า บางทีเราต้องการภาพกว้างเราก็ต้องการอยู่ห่างเราต้องการสายที่เพิ่มความยาวได้ซื้อคู่กันเลยนะครับ สุดท้ายครับการที่ทำงาน production สิ่งที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้แล้วก็เชี่ยวชาญโดยลำดับก็คือเรื่องของการเล่นกับแสงนะครับวันนี้ผมขอบคุณโฟคอนนะครับที่อนุญาต คิดค่าสินค้าในราคาพิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับ เอฟ วาย บี นะครับแล้วก็ผมมาลองใช้แล้วก็ติดใจนะครับวันนี้ปรับ ตั้งแสงแก้ไขเพื่อให้เกิดเงาสะท้อนน้อยที่สุดในกรณีคนใส่แว่นใครไม่มีแว่นก็โชคดีไปจัดแสงง่ายหน่อยนะครับแต่อย่าใช้ไฟนีออนเพื่อบันทึกการทำวิดีโอคลิปเลยนะครับก็ได้โปรดเถิดเพราะว่าแสงมันจะดูทำให้ความคมชัดแล้วก็ประสิทธิภาพของการบันทึกเนี่ยลดลงไปเยอะเลยครับเราควรจะใช้แสงที่เป็นแสงเพื่อการถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอไม่ใช่แสงจากไฟ แอล อี ดี ที่เรียกว่าไฟฉายนะครับ